กฎต้องห้ามมีหลายแบบมากเลย แต่วันนี้เรามาในธีมพิเศษยังไงครับคุณดิม
รับฟังปรึกษาปัญหาชาวนัวครับ
มี passion แรงแต่ว่าหมดไฟเร็ว
เป็นเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ เออน่ะมีเป็นความสัมพันธ์ friend with benefit
คือที่บ้านหนูอะค่ะเขาไม่อยากให้หนูเรียนดนตรีค่ะเขาอยากให้หนูไปเรียนวิศวะค่ะเขาคิดว่าดนตรีมันไม่มั่นคงอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับคุณกุ้งเกงกุ้งเกงกุ้งเกงครับ
แอดแอด แอดแอด
ไม่ใช่ไม้เจ็ดไม้เจ็ดแอดแอดกุ้งกิ่ง เราท้ออะ เราขอปรึกษากุ้งกิ่งได้ไหมว่าเราควรจะทำยังไงดี
เก็บให้ครบห้าเลยค่ะพี่
สวัสดีครับทุกคน tctv กับเกมของเรา
ฮ่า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 
โอเควันนี้นะฮะเรามาในเกมกฎต้องห้าม กฎต้องห้ามมีหลายแบบมากเลย แต่วันนี้เรามาในธีมพิเศษยังไงครับคุณดิม
รับฟังปรึกษาปัญหาชาวนัวครับเราพร้อมจะปรึกษาทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาชีวิตความสัมพันธ์โลกร้อนอะไรเราคุยได้หมด
สังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประกาศรับสมัครว่าใครอยากปรึกษา
อ่าใน story ใช่ไหมจะขึ้นมาแล้วว่าเอ้ยใครมีปัญหาน่าจะปรึกษา Tattoo Colour เราไปคัดเลือกมา
คัดเลือกมาสี่คนสี่คนก็สี่เรื่องสี่เรื่องก็เราก็มีผู้เชี่ยวชาญอยู่สี่ด้านระหว่างที่ทักทายน้องๆเสร็จเราจับเวลาสิบนาทีไอ้ส่วนปรึกษาเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่มีสาระและปรึกษากันไปไอ้ส่วนมารอีกสามคนเนี่ยก็ต้องจับจ้องว่า สิ่งที่คุณต้องห้ามห้ามทำก็จับผิดกันไปขอร้องอย่างนี้อย่า ระวังตัวเองจนเกินไปจนลืมสาระที่ให้คำปรึกษา คือเราอยากจะพูดคุยกับแฟนคลับจริงๆครับก็ใครมีปัญหาเราอยากให้คำปรึกษาในแบบของเราจริงๆนะครับแต่ก็คือคุยอย่างเดียวมันไม่มันไง
ครับผม
เรามีกฎให้ด้วยได้สาระความรู้สนุกสนานไปพร้อมๆกันครับ
ได้ service เป็นแฟนด้วย
โอ้ยกดดันจังเลย
คนที่นั่งอยู่ที่แท่น life coach ตอนนี้นะครับคือคุณตง
โอ้ย
ครับผม
เปิดคนแรกเลยเหรอ
เขาบอกว่าห้านาทีแรกอะต้องจับคนดูให้อยู่ ก็เลยเอากูก่อน <laughs> พวกนี้ตั้งกฎอะไรกันวะ กฎต้องห้ามของผมเนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะ
ฮะ
ไปดูกันเลยไหม
ไปดูสิครับและกฎต้องห้ามของคุณตง
ข้อแรกนะฮะห้ามพูดภาษาอังกฤษ
อ่า we speak Thai only We speak only Thai
แล้วข้อสองนะครับก็คือห้ามพูดทับเสียงของน้องต้องรอให้น้องพูดที่จบ
ข้อที่สามนะครับห้ามลูบคางแบบคิดทำท่าคิดนั่นอะไรคือมันดูแบบ
มันดูไม่โปรแล้วกัน
ดูเหมือนไม่มีความรู้มันให้น้องเขา
ถ้ามันนั่งเงี้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรห้ามพูดเขาว่าอ๋อ อ๋ออ๋ออะไรไม่ใช่เรื่องของมึงอย่ามาอ๋ออะไรมึงรู้แหละมึงเพิ่งรู้จักกันวันแรกเนี่ย
ทั้งหมดนะไม่ใช่กับน้องนะ
อ่า
อ่าหมอหนึ่ง
นะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับห้ามพูดคำว่าสู้สู้
ใช่เพราะมึงเป็นคนมึงไม่ใช่น้ำตกมึงไม่ใช่หมูกระทะด้วย
ให้กำลังใจน้องให้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยสู้ต่อไปนะครับอย่างนี้ได้แต่ถ้าไม่รู้แบบเบิ้ลสู้สองครั้งเนี่ย
สู้สองครั้ง
เรียบร้อยทันทีเลยอ่าและนี่คือกฎต้องห้ามคุณตรงครับ
โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการคุยกับน้องๆ ด้วยการใช้การโทรจาก Instagram Account ของวงนะครับเดี๋ยวเราโทรไปพูดคุยกันนิดหน่อยก่อน
ผม อ่าเชิญครับ
นี่ก็มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปลาค่ะ
น้องปลาว่ายน้ำนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมกฎต้องห้ามพร้อมกับ <laughs> พร้อมกับพูดคุยกันนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับอยู่ปลายมือเขาเย็นเฉียบเลยนะ
ตอนนี้ไม่ใช่น้องมีปัญหาหรอกเพื่อนมึงมีปัญหาแล้วเนี่ย
คุณระแวงมากเลยตอนเนี้ยแต่ไม่ต้องห่วงครับปัญหาของน้องจะได้รับการปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพ
แต่พี่ตรงจะเป็นเฮดของเรื่องนี้
น้องปลาอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองค่ะ
วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันเอ่ย
คือปัญหาของหนูก็คือรู้สึกว่าตัวเองอะมี passion แรงแต่ว่าหมดไฟเร็ว
อ่าเป็นอ่างั้นจับเวลาเลยไหมครับคุณแก้ว
ครับ พร้อมครับ
ห้าสี่สามสองเริ่มเกมครับ
ครับน้องปลาครับมีปัญหาอะไรครับผม
เวลาวางแผนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะแบบหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นมากตั้งใจมากแต่ว่าเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งอ่ะหนูก็จะหมดไฟไปแบบว่าเร็วมากๆเลย
มีตัวอย่างไหมอาทิเช่นว่าเรื่องอะไร
อย่างเช่นตอนนี้ค่ะหนูมีเป้าหมายก็คืออยากไปออสเตรเลียใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันต้องสอบอ่า ไอเอล อะค่ะก็แบบรีบซื้อคอร์สเรียนตอนเรียนไปช่วงแรกๆหนูก็แบบจริงจังเลยค่ะแบบไม่สนใจอย่างอื่นเลยเรียนอย่างเดียวแต่เวลาผ่านไปแบบเดือนนึงอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วแล้วพอหนูทิ้งไปแบบสักอาทิตย์หนึ่งเงี้ยหนูจะกลับมาทำอีกอะมันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
เบื่อง่ายหรือเปล่า
ก็ไม่นะคะ
แล้วตอนที่ไปเรียน ไอ เอล เงี้ย ไอ เอล เงี้ยเราไปเรียนตอนแรกเราชอบไหมเราสนุกกับมันไหม
คือมันไม่รู้สึกสนุกค่ะ
เอ้าเพราะว่าเราไม่สนุกเราก็เลยแบบไม่อยากทำแล้วแค่เรากำลังทดลองอยู่เฉยๆว่าอันนี้เราสนุกอันนี้
อ๋อแต่มันไม่ใช่ว่าหมดไฟใช่ไหมล่ะ
ใช่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของหมดไฟหรือเปล่าพอรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็เลยถอยออกมาหรือเปล่าก็ลองลองลอง
เหมือนแบบ
ลอง
เหมือนแบบเราไม่ได้ทำเพราะชอบ
เอาเลยไหมฮะ
เอาเลยครับขออนุญาตนะฮะน้องปลาครับผมเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้นะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เหรอ แอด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 นะครับผมสามข้อนะฮะข้อแรกนะฮะพี่ตรงห้ามพูดภาษาอังกฤษนะฮะข้อที่สองนะครับห้ามพูดทับเสียงน้องนะข้อที่สามคือคุณอย่าจับคางนะฮะ
ถ้าหนูว่าจับคางคุณอย่างนี้ได้ไหม
ได้หมดได้หมด
ได้หมดอย่างนี้ได้ไหม
ได้หมด
อ่ะให้คำปรึกษาน้องครับ
เออยังเหลืออีกสองข้อ
อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นอุปสรรคอะคือหนูเรียนจบภาษาเกาหลีแล้วหนูก็ทำงานเกี่ยวกับเกาหลีพอหนูต้องไปเรียนอังกฤษอะไรเงี้ยมันไม่สามารถแบบโฮสองอย่างไว้แต่เหมือนแบบเกาหลีหนูก็ยังต้องแบบทำให้ได้อยู่แบบ
อ๋อก็คืออ๋อก็คือ
ห้ามพูดคำว่าหอครับ
น้องเขาจะได้คุยกับกูไหม
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
คราวเนี้ยเป้าหมายของเราที่ออสเตรเลียเนี่ยอยากไปแค่ไหน
เหมือนหนูอยากลองไปอยู่ต่างประเทศดู
เพื่อนพี่อ่ะเขาก็ไปทดลองอยู่ที่ออสเตรเลียเหมือนกันภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ได้แต่ก็ไปเลยภาษาอังกฤษแค่พอสื่อสารได้ก็เพียงพอแล้วถ้าจัดการชีวิตดีๆก็ไปลองเลยก็ได้นะยกเว้นว่า จะไปเรียนในเมื่อภาษาอังกฤษมันเป็นสะพานให้เราไปเพราะฉะนั้นเราอดทนทำตรงนี้เพื่อให้เราได้ skill มาแล้วเราก็ไปแล้วค่อยไปหาประสบการณ์อื่นๆเพิ่มเติมทีหลังดีกว่า นะฮะ
คือ ทุกอย่างมันมีทางอยู่แล้วแค่แบบเราสู้มันแค่นั้นเอง
ใช่ ต้องยกไว้ว่าอันเนี้ยทำสิ่งที่ชอบกับอันเนี้ยทำเพื่อเป้าหมายก็ต้องแบบ balance กันอะไรเงี้ยครับคนอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าผายมือหรือเปล่า
อ่าไม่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 แต่ถ้าเกิดเราอ่ะล็อกเป้าของเราไว้นิ่งแล้วอ่ะแต่ระหว่างที่ไปเราไปได้หลายจุดมากแต่ว่าเราไปเที่ยวอะครับเราจะไปที่ญี่ปุ่นแต่เราก็แวะได้หลายที่มันอาจจะเจอประสบการณ์มากกว่านั้นได้และก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางได้เสมอคำว่าหมดไฟหรือ burnout เนี่ยยังไม่ถึงจุดที่ต้องใช้มันเลยด้วยซ้ำมันเป็นแค่เราเลือกจะใช้ชีวิตผิดพลาดบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยไม่ได้ปัญหาเลยย้ำนะอายุยี่สิบสองเนี่ยไม่ได้อายุเยอะเลยบางคนประสบความสำเร็จในอายุตอนหกสิบ ห้าสิบ สี่สิบหรือเจ็ดสิบเป็นไปได้มากๆแต่เขาก็ใช้ชีวิตไปอย่างมีคุณค่าหรือว่ามีวิธีคิดของเขาบางอย่างที่ดีอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็คือสบายมาก
อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ
นะ ท้ายๆแล้วหรือสองนาทีให้กำลังใจน้องเขาหน่อยสุดท้ายเลย
มีอะไรที่เราอยากทำก็ทำไปเลยพยายามหาทางที่จะไปให้ถึงเป้านั้นอย่างที่พี่รัฐบอกว่าเราสามารถไปได้หลายทางมากๆวันที่เขาท้อ
แล้วถ้าเกิดมีวันที่เขาท้อ มันต้องมีวันที่ทุกคนต้องท้อมันจะคำอะไรกระตุ้นไหม
ก็อยากให้นึกถึงวันนี้แล้วกันที่เราได้มานั่งคุยกันก็อยาก
แล้ววันที่น้องหมดแรง
อยากให้สนุกกับชีวิตมากกว่า
หมดแรงไม่มีแรงที่จะไปต่อสู้นี่ทำยังไง
ก็พักผ่อนไง
แล้ววันที่ไม่พร้อมที่จะสู้ทำยังไง
ก็พักผ่อนไงครับ
ผ่อนเยอะ
เฮ้ยความผ่อนไง
ก็ทุกอย่างในชีวิตมันไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่อยากให้ไปเครียดกับมันมาก
เออ
ขอนิดหนึ่งได้ไหมคืออีกไม่กี่วันมันจะเป็นวันเกิดหนูแล้วอยากให้พี่ๆอวยพรวันเกิดให้หน่อย
ได้เลยครับผม
ทำได้พี่ต้นพี่ต้นก่อนเลย
ขอให้น้องปลานะครับ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ขอให้มีสติในการดำรงชีวิตนะครับผม
Happy Birthday ครับ
อืมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบัาย
คร บบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เออ
ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ Life Coach ระดับสุดยอดนะฮะให้ปรึกษาดีมากนะฮะ
น่า
โดนไปสี่ข้อนะฮะ
ติด
แหวกข้อที่ห้านี่ติดวิ่งได้สักที
คุณคิดว่าข้อที่ห้าของคุณน่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณตรง
ไม่รู้ว่ามันพยายามให้กูพูดเรื่องแบบเหนื่อยอ่อนแรงอ่อนล้าอะไรสักอย่าง
อ่า
จะพูดว่าอย่ายอมแพ้นะครับอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ่าข้อที่ห้าของคุณคือว่าห้ามพูดคำว่า
สู้สู้
สู้ๆนะ โอเค
เนี่ย ลองป่าสู้ๆดิ
น้ำปลาสู้ๆกฎต้องห้ามนะฮะสำหรับผมนะโดนไปสี่ข้อ
อ่าเอ ครับ ครับ คนต่อไปเป็นใครคุณแก้ว โอเค
โอเคกฎต้องห้ามของคุณจังครับต่อไป
โอเค
เออ
กฎต้องห้ามนะครับของคุณจำนะครับ
ครับ
ข้อแรกครับ ห้ามพูดคำว่าฮะฮะ
หรืออย่ามาทำท่าเอ๊ะอะสงสัยในลักษณะฮะหาเนี่ย
อืม เขาเรียกว่าไปเคลือบแคลงกับคนที่ปรึกษาไม่ได้
โฟกัสและตั้งใจ ข้อที่สองนะครับก็คือห้ามพูดทับเสียงเพื่อนเพราะเดี๋ยวตอนที่เราให้คำปรึกษาเนี่ยเช่นพี่ตงพูดอยู่กำลังจะบอกน้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ห้ามพูดทับต้องรอให้เพื่อนๆพูดให้จบประโยคก่อนอ่ะแล้วยกตัวอย่างเช่นคุณกำลังพูดบางอย่าง
อ่ะคุณดิมครับ
ใช่ใช่โดน
ข้อที่สามนะฮะห้ามพูดคำว่าคนที่ใช่ <laughs> ทำไมครับเวลา
เขาพูดถึงความรัก
เรื่องความสัมพันธ์
เราพยายามจะป้อนคำศัพท์ว่าคนที่ใช่ลงไปในในการประชุมนี้เสมอ
จะป้อนเข้าไปจนมีพิรุธเลยนะ
ครับผม ข้อที่สี่ครับห้ามเวลาฟังอยู่เนี่ยห้ามแบบ อืมผมขยับเก้าอี้ไปมา
พอเก้าอี้ตรงนี้ มันขยับได้ฉะนั้นคุณเป็น
อืม
อ่าเป็นครูให้คำปรึกษาให้ดีต้องนั่งนิ่งๆ
อืมไม่เอาอย่างนี้เงี้ยเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้
น่า
ข้อสุดท้ายครับ ถ้า signature เขาตรง
ห้ามคุณจั๊มหมุนข้อมือ
นะฮะ
คือเวลาจั๊มจะคิดจะทำอะไรจั๊มจะอย่างงี้
ชอบอีก
คือก็ง่ายๆทำง่ายๆก็มีไปไง
จั๊มหมุนครึ่งรอบหรือสามรอบหรือจะลำอะไรโดยหมดอ่ะ
และนี่คือกฎต้องห้ามของคุณจั๊มครับ
โอ้ตอนนี้ผมสดใสมาก
ผมเข้าใจเพราะตอนผมเห็นคุณเล่นอ่ะตอนก่อนเล่นอ่ะใจผมดูก็ปุ๊บขึ้นมา
ตัวเก่งมันพุ่งแห้งเลยเวน
งั้นเดี๋ยวผมลองคอลเลยนะครับ
เติมเลยเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
Tattoo Colour ครับผมอันนี้จำเนียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่จำเอิญค่ะ
สวัสดีครับน้องเอิญครับ Tattoo Colour อยู่ครบวงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ประสบพบเจอปัญหาประเภทไหนมาครับ
เป็นเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ
อ่า
นี่ปรึกษาเทพจำกับความสัมพันธ์เชียร์ให้พี่จำโดนครบทุกห้าข้อเลยไหม
ครับ
ไม่พี่จำต้องรอด
อ่าสิบนาทีนะครับเริ่มครับผม
เอิญอ่ะมีเป็นความสัมพันธ์ friend with benefit จะหกเดือนแล้วค่ะแล้วทีนี้เอิญอ่ะชอบเขามาประมาณสี่เดือนแล้วแต่ว่าเขาอ่ะยังไม่อยากมีใครแล้วเขาก็ยังมีคนเก่าอยู่ในใจอะไรแบบเนี้ยเขาเคยเหมือนแบบสงสัยว่าเราอ่ะชอบเขาไหมเขาก็เลยไปคุยกับเพื่อนหลังจากนั้นน่ะเขาก็เลยเหมือนเฟดออกมาคือนานๆตอบทีคุยเฉยชาขึ้นแต่ว่าไม่เคยหายกันไปนะคะแบบว่าก็ยังคุยกันทุกวันอะไรเงี้ย
คุยกับน้องหน่อยน้องน้องน้องมาอย่างเดียวเลย
พยายาม
คุณซินเนอร์คุณซินเนอร์
ฟังว่า
แล้วเดี๋ยวเขาวิเคราะห์
เรื่องอะไรบ้าง
แอดแอดฮะถ้าหมุนข้อมือฮะ พี่จำโดนไปหนึ่งนะอ่ะปรึกษาให้คำปรึกษาน้องครับผม
ผมคิดว่าการแบบว่าบอกกันเลยว่าเราอยากจะไปมากกว่านี้แล้วถ้าเขาไม่ไปมันก็เหมือนเป็นการพอแค่นี้เหมือนกันนะครับ
เขาถามนิดนึงได้ไหมหกเดือนนี่รู้หรือยังว่าเขาเป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่หรือยังไงตรง type เราแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาตรง type มาก
ใช่
เขาเป็นแบบตรงสเปคอย่างแบบอย่างนี้มาเลยถอดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลงหรือเปล่าเคยคิดไหมอาจจะหลงหรือเปล่า
พอเวลามันผ่านมานานสักพักหนึ่งเนี้ยเขาเป็นเหตุผลที่ทำให้ร้องไห้ได้อะคงไม่ใช่แค่แค่หลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาถามหน่อยนะครับตอนนี้เขาอ่ะยังเป็นคนที่โสดอยู่ปะ
เขาโสดเขาโสด
มันก็เป็น stage ของในการที่สามารถพัฒนาขึ้นได้นี่
ใช่ใช่
เฮ้ยทำอะไรพูดทับเสียงผมหรือเปล่าอ่ะได้ไม่เป็นไรต่อไปจำเราไปสองฮะคือผมมองว่ามันจะเป็น stage ที่พัฒนาได้ตามปกติของคู่รักทั่วไปหรือเปล่า
ก็อย่างที่จำบอกก็ถูกว่าตอนนี้มันพัฒนามาจนถึงหกเดือนแล้วอ่ะมันต้องชัดเจนแล้วหรือเปล่าว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้
ผมมาแบบสาย dark นะผมรู้สึกว่าถ้าเขาชอบเราแต่แรกแล้วเราเขาจะไม่ทำกับเราเป็นของตายแบบนี้อันนี้เหมือนครับว่าบางคนแบบต้องการความเติมเต็ม แต่มันไม่ได้แปลว่า เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่รักอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูพฤติกรรมเขาดีๆประมาณนี้ครับ
เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะจะไปจีบใครสักคนหรือว่าจะไปทำให้ใครสักคนรักเราอ่ะมันจะต้องมีวิธีการบางอย่างที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้เว้ยหมายความว่ามันจะต้องมีสักหนึ่งวิธีการที่เราจะพิชิตใจเขาได้แต่บนพื้นฐานที่ว่าเราต้องเช็คให้ชัวร์นะว่าเราอ่ะมองเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่า
สำหรับเอิญเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่แต่สำหรับเขาเอิญเป็นคนที่ใช่ของเขาหรือเปล่า
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แต่ถ้ามั่นใจแล้วอ่ะ
โอ้ย
ถ้าเขายังบ่ายเบี่ยงหรือพยายามหลบเลี่ยงอยู่ความไม่ชัดเจนของเขาก็คือความชัดเจนเหมือนกันครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับว่าน้องเอิญนะครับก็ถ้าเกิดว่าเรา สามารถมีความรักที่ดีได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใช่กับเราไม่พร้อมในตอนนี้เชื่อว่ามันมีอีกมากมายที่เราต้องเจอ
การจีบบางทีมันก็พึ่งพาคนอื่นได้เราต้องแบบว่า information ตะล่อมตะล่อมจากเพื่อนที่รู้จักหรืออะไรก็ตามทีเพื่อช่วยให้เราไปถึงให้ถึงจุดหมายครับบางทีเราเราลุยเองมันก็ยากอะครับ
อะไรนะ
ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นกำลังใจด้วยนะ
ขอบคุณค่ะพี่จำไม่แพ้ใช่ไหม
พี่จำจะแพ้ได้ไงหนูพูดอยู่คนเดียว พี่จำนั่งนิ่งเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้ๆนะ
เพิบครับ
อ่ะพี่จำนะฮะสำหรับกฎต้องห้ามครั้งนี้นะฮะ
ครับ
นั่งนิ่งกิ๊บเลยฮะนิ่งขนาดเก้าอี้ไม่ขยับเลยอ่ะ
อย่าบอกว่าไอ้อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่กูไม่มาเลยก็ถีบตรงนี้มา
เรื่องร้องเครียดมากไงพอเรื่องร้องเครียดแม่งคนแม่งนิ่งหมดเลยไง
อ่ะพี่จำโดนไปสองข้อก็คือพูดทับเสียงแล้วก็
หมดข้อมือ
หมุนข้อมือนะครับ
ข้อที่ไม่โดนคือขยับเก้าอี้ห้ามพูดว่าคนที่ใช่เอามันไม่พูด
ไม่ใช่ไงอีกข้อหนึ่งคือว่า คุณต้องห้ามพูดว่าฮะ
เสียงชัดแจ๋วเลยค่ะไม่มีเสียงเบาให้กูเลย
เสียงปกติมันต้องมีมากอันนี้แบบชัดทุกประโยค
เออไม่ต้องไฟเบอร์อย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ดูนะอย่างงี้
อ่าโอเคพี่จำเริ่มไปสองข้อ
ข้อต่อไปครับเป็นไทยครับ
และแล้วก็มาถึงกฎต้องห้ามของชายคนนี้ ruzzy นะครับ
เอาละ วันนี้คุณเตรียมใจมาแค่ไหนคุณรัฐ
อย่างนี้ผมว่าจะเป็นที่ปรึกษาจริงๆแล้วกันไอ้ส่วนเกมนั้นน่ะ ก็แล้วแต่พวกคุณจะกรุณา
ระวังนะเนี่ยระวังนะ
ขอให้ความตั้งใจไปที่คำปรึกษาแล้วกัน
โอเค
ผมไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องที่มันยากง่ายแค่ไหน
โอเคครับสำหรับกฎต้องห้ามของคุณรัฐนะฮะไปดูกันครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งครับห้าม ชี้ครับ
เขาชอบพูดอย่างเงี้ยคือพี่อยากจะให้นี่
ใช่
เออจะชี้โดนที่ไหนก็ถือว่าชี้
แล้วข้อที่สองครับห้าม
เท้าคางครับมันดูเวลาปรึกษาคนมันดูมันดูว่ามีอะไรนอกมามันดูไม่จริงใจ
เขาอุตส่าห์มาช่วยเราถ่ายรายการด้วยนะ
ข้อที่สามคุณจ้ำ
ห้ามเรียกชื่อน้องตะกุกตะกักหรือชื่อผิด
คือน้องชื่อกุ๊กกิ๊ก
กุ้งกิ๊ก
ทำไมน้องกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกิ๊ก
นั่นนะ น้องกุ้งกิ้งเนี่ยไม่ได้
ข้อที่สี่นะฮะ
ห้ามพูดคำว่าหก
ทำไมครับคุณจับ
ก็คล้ายๆกับตอนที่ผมโดนแบบเลขสิบสี่อะไร
อ๋อ ก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่า
มา
เลขสักตัวหนึ่ง
มา มาพร้อมด้วยความแค้น
จะมาไหมอ่า
หรือว่ากินน้ำอยู่แล้วแบบอุ้ยน้ำหกโดนเหมือนกันนะฮะ
ไม่ได้อ่าอ่า
ต่อไปนะข้อสุดท้ายห้าม tie-in เพลง Tattoo Colour
เขาโทรปรึกษาอยู่ดีเขามันเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าตั้งใจเรียนเนี่ยแต่แต้มแต้มอะไรเนี่ยเรียบร้อย
พูดชื่อเพลงเนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไรแต่ถ้าคุณมีอะไรต่อท้ายชื่อเพลงแบบดนตรงดนตรี
อืม อืม ทำให้คิดถึง Tattoo Colour ได้ถือว่าเป็น Tattoo Colour ได้โดนครับ tie-in ครับ
และนี่คือกฎต้องห้ามของพี่รัฐ
ผมอ่า
เงี้ย
เอาอะนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกลุ่มกิ่งค่ะ
คุยคุยอยู่อาจจะไม่ลื่นเท่าไหร่นะน่าจะโดนเยอะ <laughs> ของน้องกุ้งกิ้งไม่มีอะไรมากก็คือเดี๋ยวเล่าแล้วเราคุยกันนะ
ครับผมห้าสี่สามสอง
มา
จับเวลาครับ
สวัสดีครับคุณกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับ
แอดแอด น้องเขาชื่อกุ๋งกิ๋ง
ห้ามเรียกชื่อน้องผิด
คุณแม่ความสำคัญคนที่โทรปรึกษาเลยไอ้เว้น
เราเปลี่ยนชื่อเป็นกุ้งกิ้งไหมอ่ะ
โคตรคอนเทนต์เลย แอดแอดห้ามเท้าครับ
เมื่อกี้เราโดนไปสองมานะโดนเท้าคางแล้วก็ชื่อน้องคือกุ๋งกิ่งเป็นเป็นไม้จัตวาใช่ไหมไม่ไม่ใช่ไม้เจ็ดไม้เจ็ด
แอนแอน
กุ้งกิ่ง เราว่าเราอย่าคุยกันเลยนะ โอเคมาเข้าเรื่องดีกว่า
คือที่บ้านหนูอะค่ะเขาไม่อยากให้หนูเรียนดนตรีค่ะเขาอยากให้หนูไปเรียนวิศวะค่ะเขาคิดว่าดนตรีมันไม่มั่นคงอะไรเงี้ยค่ะอยากปรึกษาว่าหนูควรทำไงดี
อืม คำถามจี๊ดใจมากเลยตอนนี้น้องกำลังจะเข้ามหาลัยใช่ไหมน้องอยู่ประมาณมหกมหกถูกป่ะ
แอดแอดห้ามพูดเลขหก
กุ้งกิ่ง เราท้ออ่ะ เราขอปรึกษากุ้งกิ่งได้ไหมว่าเราควรจะทำยังไงดี
เก็บให้ครบห้าเลยค่ะพี่ กันเดี๋ยวเอง
อ่าโอเคที่บอกว่าจี๊ดใจเพราะว่าเชื่อว่าคนที่เป็นนักดนตรีหลายคนในช่วงเวลาที่อยู่ม หก เนี่ยก็จะต้องเจอเรื่องประมาณนี้งั้นขอถามกับเรามั่นใจว่าเราชอบดนตรีและเราเก่งดนตรีพอที่จะไปเรียนในสาขาดนตรีจริงจังหรือเปล่าคือเราจะเล่าแค่ความสวยงามของการเรียนดนตรีไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเราเองอ่ะก็เจอมาแล้วขอเล่ามุมมองของคนที่เป็นนักศึกษาดนตรีกับคนที่เคยสอนดนตรีในมหาลัยด้วยอะไรเงี้ยเราก็มองว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้ชอบมันขนาดที่ว่าจะทนอยู่มันในสี่ปีได้อ่ะ ก็ต้องคิดให้ดีแน่นอนเราเราเรียนดนตรีเราอยู่ฝั่งคนที่สอบเข้าดนตรีอยู่แล้วแล้วเราก็ต้องเคยมีปัญหากับที่บ้านเหมือนกันด้วยปัญหาเดียวกับของน้องเลยแต่ว่าเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะอยู่กับมันได้แน่ๆโดยที่ไม่แตกสลายไปก่อนหรือว่าไม่ได้แบบมาเรียนสองปีแล้วซิ่วไปเรียนสาขาอื่นเพราะว่าจากที่ดนตรีเป็นสิ่งที่เราชอบและรักมันจะกลายเป็นภาระหน้าที่ทันที เราจะต้องซ้อมเพื่อสอบเพื่อเกรดจากความสนุกที่เป็นความสนุกจริงๆมันจะกลายเป็นหน้าที่ขึ้นมา
ไม่สนุกแล้วนะอันนี้
มีการสอบมีการรวมกลุ่มกับเพื่อนมีการประเมินว่าคุณเล่นเก่งคุณไม่เก่งคุณมีความสามารถแค่ A หรือ F ความสุขนั้นน่ะมันจะถูกบั่นทอนไปเรื่อยๆแต่คนที่เก่งจริงจะรอดคนที่
ชอบมัน
ชอบมันจริงๆก็จะ happy กับมันอันนี้เราต้องเช็คให้ดี
มันไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีนะอาจจะเป็นเรื่องแบบพละศึกษาหรือว่าคณิตศาสตร์ฟิสิกส์อะไรก็ตามถ้ามันรู้ตัวเร็วชอบชอบมันจริงๆอ่ะ
แต่นี่โดนเส้นพอดีเพราะว่ามันเป็นคณะเดียวกันพอดี
เป็นดนตรี
อืมถูกเส้นมาก
นะครับ บางทีคณะดนตรีครับจะเป็นอย่างนี้ค่าเทอมจะสูงเราคำนวณค่าใช้จ่ายของมันน่ะ เท่ากับว่าคุณต้องเรียนจบมาได้เงินเดือนประมาณ ห้าหมื่นถึงแปดหมื่นต่อเดือนกับวิชาชีพเนี้ยแน่นอนคนทำคนที่ไม่ต้องเรียนดนตรีทำธุรกิจดนตรีได้ดีก็มีหลายคนแล้วก็คนที่เรียนดนตรีทำไม่ดีก็มีหลายคนอันนี้เราต้องมีเช็คตัวเองให้ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ทิ้งฝันมันไปกลับมาถึงความรู้สึกของพ่อแม่ก็สำคัญเนาะที่บ้านเพราะว่าเขาไม่มีอะไรนอกจากเป็นห่วงเราแต่ถ้าเกิดเราพิสูจน์ตัวเองบอกกับพ่อแม่ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหนูคือของจริงเราเชื่อว่าพ่อแม่จะยินดีรับฟังแน่นอน
อ่า
คืออยู่ที่ว่าตั้งตั้งใจเรียนแค่ไหน
แต่ถ้าเกิดว่าเราตัวจริงเราสามารถทำกับมันได้มอง vision ให้ไกลแล้วขยันจริงๆแล้วไม่ท้อไปก่อนเรียนคณะไหนก็ได้ทุกๆอาชีพทุกๆสาขาอาชีพอ่ะมีโอกาสเกิดแล้วก็รุ่งเรืองได้
ความเพียรพยายามมันหน่อยคือจริงๆมันไม่มีทางลัดอย่างที่คุณรัฐชอบพูดมากๆเลยว่าดนตรีไม่มีทางลัด
อันนี้เล่าให้ฟังแบบเล่าในฐานะของ Tattoo Colour อย่างเงี้ยคนมองข้างนอกอ่ะจะมองว่าเป็นวงแบบเฮฮาใช่ไหมแซวกันเรื่องกินเหล้ากินเหล้าหรือแล้วแต่แต่ว่าตอนที่เราทำงานจริงๆอ่ะมันแบบมันลากเลือดแล้วมันเข้มข้นมากซึ่งภาพนั้นมันไม่สามารถจะ ถ่ายมาให้ดูได้ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะลากเลือดกับมันแล้วก็พร้อมจะบอกน้องคนว่านี่ ความประสบความสำเร็จมันเกิดจากที่ว่าเราสร้างกันมาสู้กันมา
มันเกิดจากที่เราตั้งใจเรียนด้วยครับคุณรัฐ
เอ้ยเตอเดอ
ห้ามถ่ายเพลง Tattoo Colour ครับ
น้องกุ๋งกิ่งเราคุยกันมานานนะฮะ
อ่า
ยังไม่จบเวลาเลยเราโดนไปห้าข้อแล้ว
อืมเก่งมากค่ะพี่เก่งมาก
โอเค เอ้ยขอถามหน่อยว่าสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยมันช่วยอะไรน้องได้ไหม
หนูว่าก็ช่วยนะคะที่จริงหนูก็เคยคิดมาแล้วเพราะว่าตอนนี้หนูก็ทำวงดนตรีอยู่ค่ะหนูก็แบบเออเล่นไม่ได้มันก็เครียดมากๆจนหนูถามตัวเองแล้วว่าหนูไหวกับมันจริงๆไหมแล้วหนูก็แบบเออหนูว่าหนูไหวแล้วหนูก็เลยอยู่กับมันมาแบบห้าหกปีแล้วอะค่ะวงนี้
อย่าทิ้งฝันอย่าทิ้งฝัน
ส่งท้ายกันนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามขอให้สิ่งที่เราชอบที่เรารักที่เราตั้งใจทำอยู่ครับประสบความสำเร็จนะครับขอให้คุยกับที่บ้านและที่บ้านเข้าใจและไม่ว่าสิ่งที่คิดตอนเนี้ยมันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ขอให้เจอทางใหม่ๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตต่อๆไปแล้วกันครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับล็อกตั้งแต่ชื่อแล้วนี่
โอ้ย นี่มันเขียนรัฐธรรมนูญว่าอย่างนี้อยู่แล้วนี่ เก็บครบเลยนะห้าข้อ
รัฐเก็บเรีย
ไอตอนแรกๆอ่ะ
บ
หน้าชาเลยนะ มันจะต่อเนื่องเลยข้างหลัง
คุณห้าคุณสี่
ครับ
คุณสอง
อ่า
กูศูนย์
โอ้ย คุณบอกว่ามันจะเป็นของเว้ย
เอาเดี๋ยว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 มึงมาเนี่ย มึงใครก่อนเดี๋ยวมึงใครก่อน
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับคือว่าติดต่อน้องไว้แล้วน้องเป็นพยาบาลเนาะขออนุญาตพูดนะครับคราวนี้น้องอาจจะติด
ติดเคสด่วนฉุกเฉินว่าไปครับ
ติด แต่ว่าเรื่องที่น้องฝากไว้จะถูกถ่ายทอดโดยพี่อะตอมพี่อะตอมก็คือเป็นอ่าโปรดิวเซอร์ของรายการเรานะครับคล้ายๆว่าจะเป็นร่างทรงของน้องแต่สามารถผสมเรื่องตัวเองมาได้เลย
ได้ครับ
เพราะว่าเรื่องคนทำงานเนี่ยมันเกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่อยู่แล้วเราเอาเรื่องของน้องเนี่ยบวกกับความรู้สึกเราปรึกษาให้ทีมได้เลย
ได้ครับ
ไม่ต้องเก่ง ไม่ไม่คุยกับผมเลย
เห็นมึงคุยอยู่ ผมรักษามารยาทพิธีกรที่ดีต้องรักษามารยาทก่อนครับผม
น้องตอมจะเป็นตัวแทนของน้องจากทางบ้านนะครับ
ทำที่อะไรกันร้อนจังเลยวะ
สำหรับกฎต้องห้ามของคุณดิมนะครับครับผมข้อแรกนะฮะห้ามพูดคำว่าคุณ ครับ
ปกติเขาจะพูดหยาบคายกว่านั้น
มึงกู
พูดคำว่าขอบคุณ
ขอบคุณก็ไม่ได้
นี่ใช่คุณก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับพูดคำว่า
คุณวุฒิ
ไม่ได้
ถามว่าคุณโดน
คุณไง
ข้อที่สองนะห้ามถามประวัติของบุคคลที่สาม
ครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการให้ความเป็นส่วนตัวครับที่น้องเขามาเล่าเรื่องเขาจะพูดเรื่องแค่ปรึกษาเท่านั้น
ครับ
ไม่ต้องไปยุ่ง
ข้อที่สามนะฮะ
ห้ามเอามือประสานกันครับผม
ถ้าเกิดอยู่แค่นี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดว่านิ้วมัน cross กันเมื่อไหร่
เข้าล็อกเมื่อไหร่โดนทันที
โดนทันที หลังจากห้ามมือประสานกันแล้วห้ามชี้อะไร
ด้วย
นี่ก่อนเข้าประสานนี่ถือว่าชี้
ข้อสุดท้ายครับห้ามพูดมึงกูกับทุกคน
มันย้อนแย้งกับข้อแรกมากเลยคือยังไงมันก็ต้องโดนสักอัน
และนี่คือกฎต้องห้ามของคุณดิมครับ
เอาละฮะ
ครับผม
สิบนาทีพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
เริ่มจับเวลาครับห้า สี่ สาม สอง ไป
คุณตอบครับคุณตอบครับคุณตอบครับเชิญเล่าปัญหาของคุณมา
ห้ามพูดคำว่าคุณ
โอ้ยปัญหาของผมอะพี่ อ่าก็คือเป็นปัญหาที่ผมเคยเจอด้วยก็คือเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน
ตอนพูดมองตามองใครด้วย
ผสมเรื่องของเราได้เลย
อารมณ์สามวันดีสี่วันไข้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เอาสามเอาสามวันดีสี่วันวีน
แล้วเวลาเขาวีนเสียเขาแหลมๆเล็กๆ
ไม่ใช่แค่วีนพี่บางทีถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
ของน้อง
ของผม
รบกวนนิดนึงฮะคือคุณกิตหลังกล้องเขาบอกว่าใช่ใช่ด้วยผมเห็นเขาพยักหน้าด้วยคือยังไง
แอนชี้ พี่พี่แนะนำว่ายังไงดีครับ
ต้องทนต่อไปจนกว่ามึงจะเป็นเจ้านายเขาอีกทีหนึ่งอะ
เอา ห้ามพูดมึงกู
ถามเพิ่มเผื่อน้องตัวจริงอ่ะบางทีแล้วถ้าเกิดเป็นระบบบริษัทที่มันแบบเข้มข้นมีลำดับจริงๆอ่ะเราจะจัดการกับสถานการณ์ในบรรยากาศมันยังไง
ห้าโมงเย็นเลิกงานก็แค่นั้นก็จบครับเราได้ตังค่าจ้างจากบริษัทสามสิบวันแบบวันที่รู้สึกแบบวันที่รู้สึกว่าเฮ้ย
ไอ้แดน ห้ามเอามือประสานกัน
โอ้ยก็ไปสายอีสานดีกว่า สายอีสานว่ะ ทุกปัญหามันอยู่ที่ว่าเราวางหัวใจเราไว้ยังไงแล้วเรารู้สึกว่ามันหมดหมดงานแล้วก็จบงานก็คือจบแต่สมมติเราจบงานแล้วเรามาคิดต่อมันแก้อะไรที่ไหนล่ะหน้าที่คือคือหน้าที่ถ้าเขาสั่งมาเราก็ต้องทำงานเพราะนั่นคืออาชีพเดียวที่เรามี
เวลาเขาพูดกับเราเสียงดัง
ดังด้วยพี่เหมือนข่มอ่ะเหมือนข่มอ่ะทั้งๆที่เรื่องมันมีอยู่แค่เนี้ยอะไรเงี้ยเราควรจะจัดการมันยังไงดี
แต่สมมติเราพูดเสียงดังหน่อยก็ให้คิดว่าตัวเราเรามีคุณค่ากับที่นี่แค่ไหนแล้วก็สำหรับเขาเนี่ย
อืม
ถนนข้างไหนนะ
เขาไหน
มันคุ้มค่าที่อยู่ไหมอ่าแล้วเขาสอนวิชาให้เราไหม
อย่างที่บอกว่ามันเป็นสามวันดีสี่วันวีนเขานึกจะดีก็
เขานึกจะดีเอ๊ะทำไมมันซ้ำคำนี้บ่อยจังเลยอ้าวต่อเลย
เออ
ไม่คำนี้น้องพิมพ์มา
ใช่ครับพอวันไหน
หน้ากอง
หน้ากองใช่ มาอย่างนี้จริงเลย
อ๋อเขาเขาเป็นสายงานถ่ายทำเหมือนกันอ๋อคุยกันหมดเลยเหรอ
ใช่ ที่ ผมไม่ได้หมายถึงใครอันนี้ไม่ได้แต่งเรื่องคือน้องมันบอกมาจริงๆ
เสียงสูงมากเลย ทั้งเสียงหน้าการมึงอะบอกเลยว่าไอ้เฮียเนี่ยเฮียแก้วใบใหญ่อะ
เอ้ยไม่ใช่ คือเบื้องหลังมันอาจจะมีแบบในเรื่องที่เขาต้องทำอยู่เพราะครอบครัวเขาหรือเปล่าเขาต้องแบบหาเงินเพื่อจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆแต่ก็ต้องมาเจอกับคนประเภทนี้อีก
อ่าเตรียมตัวเตรียมเป็นยังไงเตรียมตัวยังไง
ใช่
คือเราอาจจะแบบว่าหาเวลาว่างหา hobby ทำให้มันคลายคลายเครียดไปได้ถ้าว่ากลับมาปุ๊บจะนอนจะดูหนัง Netflix ใช้ชีวิตหรือจะไป hang out กับเพื่อนร่วมงานหรือจะไปแล้วก็
อ่า
เอาความเครียดไปทำอย่างอื่นถ้าเกิดว่ากลับมาคิดว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะต้องเจอกับนรกแบบนี้อีกแล้วแบบนี้แล้วเราจะรู้สึกว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นในชีวิตที่ไม่ดีอ่ะมันจะเป็นไงมันก็มันคืองานอ่ะเว้ยมึงอย่าไปคิดว่ามันเป็นโรงงานนรกเนี่ยมึงคิดว่างานเราทำเสร็จแล้วเราเดินออกมาจากมัน
อะไรคือโคตรดิมเลยนะช่างแม่งเรื่องก็ตามมันดูดได้ <laughs> เอามาใหม่เอาดีๆก็โคตรดิมเพราะว่าคือทิ้งความรู้สึกบางอย่างไว้ข้างหลังได้ง่ายคนแบบเนี้ยเป็นคนที่เป็น mindset ที่น่าอิจฉาคือสามารถแยก บางเรื่องได้ชัดเจนแต่บางคนเนี่ยเอาทุกอย่างมาคนรวมให้หมด
ต้องบอกก่อนนะว่าทำไมต้องแยกเพราะถ้าเกิดว่าเราเอาไปด้วยเนี่ยคือนอกจากเราแยกไม่พอนะเราพาเพื่อนแยกนะสมมติเราเอาความรู้สึกที่แย่มาแล้วทำงานโอ้เซ็งว่ะแม่งเบื่อแม่งนู่นนั่นนี่คนมองเออก็กูเซ็งเบื่อตามมึงมันก็กลายเป็นเซ็งเบื่อไปหมด
เซ็งกันไปหมด
ยิ้มเข้าไปทำงานเสร็จห้าโมงเย็นเมื่อไหร่ห้าโมงเย็นเป็นหน้าที่กูแหละ
สุดท้ายส่งท้ายตอมอยากมีอะไรจะพูดไหม
อันนี้เรื่องน้องจบไปแล้วนะ เอาล่ะ
ก็มันมีหลายทางทำตัวให้มันดีกว่าเขานั่นเอง
ทำตัวให้ว่าเราอะแน่นอนกว่าเขาชัวร์กว่าเขาอะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคิดผิด
กฎต้องห้ามของคุณนิมโดนไปทั้งหมดสี่ข้อมีข้อเดียวที่ไม่โดนคือห้ามถามประวัติของบุคคลที่สาม
มันก็อาจจะไม่แน่ใจคือว่าถามว่าเป็นแก้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อาจจะเพราะว่ารู้จักแก้วอยู่แล้วเลยไม่อยากถามเพราะว่ารู้จักกันดีนะแต่สมมติถ้าเกิดว่าอยู่นี่เป็นแบบศูนย์ศูนย์เลยอะหัวหน้ามึงนี่เขาโตมาไงวะ อะไรเงี้ย
เรียบร้อย
อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างแต่ว่าวันนี้เสียดายแต่ว่าน้องเป็นพยาบาลไปทำหน้าที่ก่อนไม่เป็นไรนะครับอืมวันนี้ก็มีร่างทรงเป็นคุณตอมมาแล้วก็คือผมได้สี่คะแนนไปแล้วกูรัฐห้า
ไม่ได้เจ็บที่โดนห้าเจ็บที่ ตามแผนพวกมึงวางไว้หมดเลย
ต้นน้ำสี่ท่าเอง
อันนี้อันนี้สี่ห้าสี่สี่สองแต่คนที่ happy สุดคุณหรือเปล่า
มันได้ระบายก็เรียกว่าใจดีสู้เสือไปบางอย่างถ้าเขาด่ามาก็เอ้ยสุดยอดเลยพี่
อันนี้เนี่ยคุยกับใคร
คุยกับน้องเขา เข้าใจไหม
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากให้เราเล่นแบบนี้อีกนะฮะกฎต้องห้ามคำปรึกษาหรือกฎต้องห้ามอะไรก็ตามสถานการณ์แบบไหนก็ตามก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะ
ๆคือกฎต้องห้ามต้องมีกรอบเวลา
ครับ
ต้องทำกิจกรรมบางอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็พยายามหาไอเดียว่าทำอะไรดีที่มีกรอบเวลาแล้วจะได้ต้องห้ามกันได้สี่คนเลย
ครับ
อ่ะโอเคฝากช่องหน่อยเนอะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับเงี้ยว
ลาไปครับกับเกมของเรา